สำหรับใครที่อยากเล่น Apex Legends สเปคขั้นต่ำต้องเป็นยังไง วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมปาว iHAVECPU ครับ วันนี้เรามาคุยกันในส่วนของคนที่อยากเล่น Apex Legends นะครับ Apex Legends ต้องเล่าก่อนว่าสไตล์เกมของเขาเนี่ยเป็นแนว Battle Royale นะครับ สายที่แบบสายไวอ่ะเหมือน Overwatch เหมือน Valorant อะไรอย่างเงี้ย ผมต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนแรก Apex ที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยตอบรับที่ดีเท่าไหร่ แต่ไปมาๆเหมือนเขาอัปเดต patch อะไรเงี้ยทำให้มันมีลูกเล่น มันมี skin มันมี skill อะไรอย่างงี้มากขึ้นทำให้ประสบความสำเร็จครับมากๆ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นเกมฟรี แต่ว่าบางทีถ้าคุณต้องการเติม skin คุณอาจจะต้องเสียเงินซื้อนะครับ แล้วก็โดยตัวเกมนั้นมันจะแบ่งเป็นทีมละ 3 ผู้เล่นครับ โดดลงไปแล้วก็สู้กัน เป็นแนวสไตล์แบบ Battle Royale ครับเนาะฆ่าให้หมดครับ และเป็นที่ 1 ตามสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของ Apex Legends ครับ นั่นคือการเล่นแบบว่องไวนะครับ สายพริ้วทั้งยิงทั้งโดดทั้ง skill เทคนิคพิเศษมันเยอะมากนะครับ โดดนั่นโดดนี่ปล่อย skill นั่น skill นี่ทำให้ถูกใจสายที่ชอบเล่นเกมเร็วๆอย่างมากนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือภาพสวยนะครับเอฟเฟกต์ skill จัดเต็มครับ ถ้าอยากเล่น Battle Royale มันๆนี้gameplay รวดเร็วอะไรเงี้ยสนุกสนานไต่ลงไต่ rank อะไรเงี้ยผมคิดว่า Apex Legends ไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ ดังนั้นเนี่ยสเปคขั้นต่ำและแนะนำของ Apex Legends จะมีอะไรบ้างนะครับ สเปคขั้นต่ำคือ Windows 7 นะครับ แล้วก็ CPU เป็น AMD FX 4350 แล้วก็ i3 6003 หรือเทียบเท่า ซึ่งถือว่ามันต่ำมาก มันผมไม่มีขายแล้วอะเนาะ แล้วก็ RAM เนี่ยเขาขอ6 กิกนะครับ การ์ดจอเนี่ยจะเป็น AMD Radeon HD 7730 แล้วก็ NVIDIA GeForce GT 640 แล้วก็ DirectX เวอร์ชัน11 ครับ Storage พื้นที่ว่างอย่างน้อย 56 กิกครับ นี่คือสเปคขั้นต่ำครับ ต่อไปสเปคแนะนำ OS เป็น 64 บิต Windows 7 ครับ AMD Ryzen 5 หรือเทียบเท่านะครับ RAM เขาขอ8 กิกแล้วก็การ์ดจอเป็น R9 290 หรือว่า GTX 970 ซึ่งผมว่าโอ้โหมันสูงไปนะครับ 970 นี่ก็คือความแรงประมาณ 10603 กิกนะครับ แล้วก็ DirectX เวอร์ชัน11 ครับ พื้นที่ว่างอย่างน้อย 56 กิกนะครับ คราวนี้พอมาถึงสเปคแนะนำนะครับ แนะนำสเปคที่เล่น Apex Legends ได้แน่นอนครับ ถ้าอยากปรับสุด มันก็ประมาณสัก25,000 แต่ผมจะแนะนำสเปคที่มันพอเล่นได้ frame rate อาจจะไม่สูงมากครับ 50-60 เฟรมเนาะ อย่างสเปคนี้ครับ ในราคา 19,590 จาก iHAVECPU ครับ i3 105F ครับ 4 core 8 thread แล้วก็การ์ดจอเป็น GTX 1650 ครับ เมนบอร์ด H410 RAM 16 GB 3,200 MHz นี่คือสเปคนี้ราคา 19,590 มันก็สามารถที่จะเล่น Apex ได้แล้ว อาจจะไม่ได้ปรับสุดครับ ถ้าอยากเพิ่มงบกว่านี้ หรืออยากให้ปรับสุดอย่างนี้ ผมมองว่า 20,000 ปลายๆ 20,000 กลางๆ จะจบกว่านี้ แต่อันนี้คือสเปคที่ iHAVECPU แนะนำในงบประมาณที่ไม่แพงจนเกินไปนักสำหรับคนที่อยากฝึกเล่นสำหรับคนที่อยากเล่นโดยที่ไม่ได้ซีเรียสว่าภาพจะต้องสวยไม่สวยขอให้เล่นลื่น ก็พอแล้ว ลื่นไม่ลื่น มีผลให้ได้ดู ไปดูกันเลยครับ ผล test นั้นมาจากที่ผมไลฟ์สดนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันสามารถได้จริง ๆ ตามที่ผม test ไว้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย test ไว้หมดแล้วไปดูได้เลย แต่นอกจาก Apex มันจะเล่นได้แล้ว เกมอื่นเล่นได้ไหมอ่ะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเองไม่ได้ test เฉพาะ Apex อย่างเดียวครับ เกมอื่นก็มี ไปดูกันเลยฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Apex Legends สเปคในการเล่นขั้นต่ำซึ่งถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่กินสเปคเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเป็นเกมที่คนไทยนิยมเล่นกันเยอะนะครับ หาตี้หาเพื่อนหาอะไรไต่ลงไต่แรงอะไรเงี้ยด่ากันมันเหมือนกันนะในกลุ่มเนี่ย <laughs> ดังนั้นเนี่ยลองพิจารณาดูลองเข้าไปศึกษาดู งบเยอะกว่านี้เล่นได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่าอันนี้คือที่ผมพูดมาเนี่ย 19,590 เนี่ยเป็นสเปคขั้นต่ำหรือว่าสเปคที่แบบ โอเคแล้วไหวแล้วสบายแล้วสำหรับคนที่อยากเล่น Apex Legends นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมนะครับ เรื่องเหล่านี้สื่อสเปคเหล่านี้จาก iHAVECPU นะครับ นอกจากเล่น Apex ได้แล้ว ยังเล่นเกมอื่นอีกได้ด้วย รวมถึงใครอยากอัปเกรดหรืออยากได้เอาสุดก็ทักไปหาแอดมินแฟนเพจเลยครับ ผมเล่นอยู่เกมเดียวครับ Apex Legends เรียกปรับสุดงบเท่าไหร่ครับแอดมินจะส่งสเปคให้พร้อมผล test ที่ผม test เองกับมือให้ด้วยครับผมนะครับฝากไว้ด้วยครับผมนะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ Line ID @iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ iHAVECPU ด้วยครับ